กัปตันจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ กลับอุดรบ้านเราแล้วนะคะ เนี่ยเขากำลังนั่งมองเจ้าถิ่นค่ะ เมื่อกี้กัปตันลงไปฉี่ค่ะ ลงไปชิ่งช่อง เจ้าที่มาสามตัวค่ะ กัปตันวิ่งขึ้นรถเลยมานั่งดูเขาอยู่ตรงเนี้ย อ่ากลัวเจ้าถิ่นก็เป็นนะกัปตันเนี่ย เนี่ยมานั่งมองเขาค่ะมานั่งมอง เจ้าถิ่นกำลังกำลังดมหาว่ากัปตันอยู่ตรงไหน <laughs> ตลกดีค่ะ มีแต่ตัวโตๆวิ่งมาสามตัว เจ้าถิ่นคุมซอย เออพอดีกัปตันฉี่แถวนี้แหละ แล้วก็รีบขึ้นมานั่งบนรถเลย เอาตัวรอดก็เป็นนะกัปตันเนี่ย ตันครับ ตันครับ หันมาหน่อยลูก หันมาหน่อย มาแอบอยู่บนรถนี่เองครับ เดี๋ยวเดินทางต่อนะลูกนะ